สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC ทุกท่านครับ วันนี้สายฝนจะมาประกาศ เรื่องโควิด -19 ครับ เนื่องจากโรคโควิด 19 ครับระบาด ประกาศปิดเมือง สายฝนก็ต้องตกงานครับ หยุดงานโดยไม่มีกำหนด <laughs> เลยไม่ได้ไปทำงานครับ หยุด เลื่อนโดยไม่มีกำหนดครับ หนูสายฝนไม่กล้าออกจากบ้าน เลยต้องอยู่บ้านแล้ว จึงประกาศไม่ทราบ โดยทั่วหน้า <laughs> ใช่ไหมคะ สายฝน สายฝนกลัวโควิดวะหรอก เราตัวใหญ่กว่าโคทำไมต้องกลัวโควิด ชนโควิดเลย โคมันไม่วิดหนูหรอก ใช่ไหมจ๊ะ อันนี้กลัวโควิดค่ะ อันนี้กลัวโควิดจ้า อันนี้ไม่กล้าไปหรอกค่ะ อันนี้จะอยู่บ้านพักผ่อน นี่ พ่อมาเล่นกับหนูหน่อยสิพ่อ หนูไม่มีเพื่อนเล่นเลยพ่อ มาเล่นกับหนูหน่อยนะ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 นี่เห็นไหมสายตาเขา แต่เขาพูดได้เขาจะพูดเหมือนผมนี่แหละครับ <laughs> นะพ่อนะมาเล่นกับหนูหน่อยดูเห็นไหม ลูกสาวยา ลูกสาวยาชวนพ่อเล่นด้วย ดูตาที่อาตาแป๋วแป๋วสายตาขี้เอิญตาหนูช่วยไหมคะ ดูตัวใหญ่แล้ว ดูสิมานี่มาลูก มานี่เร็ว วันนี้หยุดพักผ่อนบอก FC ด้วยลูก อะไรเราลูกเช้าละนี่สวัสดีค่ะ อนุกลัวโควิดค่ะหนูไม่กล้าออกจากบ้านค่ะ <laughs> อี ลูกเช้าละ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ สายฝน สายฝนเอ้ยลูกชาวยา ลูกชาวยาไม่ได้ อยากจะชวนเล่นครับ หนูชายฝนอยากชวนพ่อเล่นด้วย ผมว่าจะทำ สระให้เขาเล่นอยู่บ้านนะครับ แต่ ยังหาที่ทำไม่ได้เลยจะทำตรงไหนให้ไว้ให้เขาเล่น คลายร้อน แต่ก็อยาก มีทราย มาเทให้เขาสักรถไว้เล่น มันเชือกอื่นๆเขา แต่รอดูเงินเดือนออกก่อนครับ เงินเดือนจะออกไหมนี่เดือนนี้ <laughs> เงินเดือนก็เบิกไปครึ่งหนึ่งแล้วครับ เอาไปซื้อหญ้าไว้ให้เขา เงินเดือนช้างไม่ค่อยได้แล้วครับ บางเดือนไม่ได้ใช้เลย ลงทุนกับช้างเยอะ เพราะปีนี้อากาศแล้ง ปลูกหญ้าไม่ขึ้นครับ ก็ได้ FC ท่านใจดีด้วยก็ช่วยบ้าง ก็บรรเทา ได้บ้างครับ ขอบคุณมากๆครับ FC ผู้ใจบุญทุกท่านครับ ได้ค่ากล้วยหนูสายฝน ได้ค่าอ้อยบ้าง ช้างได้หยุดงานครับ แต่ควานช้างไม่ได้หยุดครับ ควานช้างต้องว่างไม่ได้ครับ ต้องวิ่งหาหญ้า เผื่อพรุ่งนี้เพราะวันต่อวันครับ ถ้า เราไปหามาไว้เยอะๆมันเหี่ยวครับ ช้างเขาจะไม่ค่อยกิน ช้างแม่ลูกก็ไม่ค่อยกินเหมือนตัวผู้ ตัวผู้เขาจะกินไม่ติครับ เขาจะกินเรียบ ประหยัดหน่อยก็วิ่งตัดไม้ครับ ไม้ที่เขากิน ไม้เกษตรน้ำกระถินน้ำ ไม้ทอน ครับเขากินดีเป็นยาครับ อ้อยกินเยอะ ก็ไม่ค่อยได้ อากาศร้อนครับ เขาร้อนใน ก็ต้องเปลี่ยนอาหารวันหนึ่งต้อง 3-4 อย่างครับ แต่ต้นสับปะรดเขากินดี แต่ แพงครับ สั่งเขา500หรือ1,000นี่ก็นิดเดียวก็เลย ไม่กล้าซื้อเราซื้ออ้อยซื้อหญ้าก็ได้หลายวันเนาะ ครับ วันนี้หยุดงานครับ หนูสายฝน แมงจีซอนของเราครับ หยุดงาน หยุดงานไม่มีกำหนดครับ หนูสายฝนตกงานเลย <laughs> ช่วงหยุดยาวว่า จะมีโครงการทำบ่อน้ำเอาไว้ให้หนูสายฝนเล่น ให้ลูกเช้าละเล่นครับ ลูกเช้าละสงสัยอยากเล่นน้ำ โอ้ถ้าทำเสร็จ เล่นน่าดูเลย ต้องอาศัยผู้ใจบุญครับ ช่วยสนับสนุนด้วย เพราะลำพังควานเองก็ ไปไม่ไหวครับ เพราะเป็น ควานช้างเองก็ไม่ใช่ช้างตัวเองเนาะ ครับ รับจ้างเลี้ยงครับ เป็นช้างวัด ช้างครูบาหาร ตอนแรกๆครับผมก็ เป็นคนคนหนึ่งที่ไม่เคยจับช้างมาแต่กำเนิดครับพ่อแม่ไม่เคยมีช้างครับ ไม่กล้าจับครับ กลัวเหมือนกันตัวใหญ่ แต่ ด้วยความอยาก ลองอยากรู้อยากเห็นอยากสัมผัส ช่วงนั้นเขาหน้าฝนครับช่วงที่สายฝนเขาตกโลกพอดี ครับ พอดีเขาไม่มี หวานเลี้ยง เองเขาลำบากครับของเขาลำบากก็เลย ถาม ผมเองครับควาญต้นเองว่าสนใจไหมอยากเลี้ยงไหม ผมก็ว่าโอ้ตัวใหญ่น่ากลัวแท้ <laughs> ก็เลยตัดสินใจดูครับเอ๊ะคนอื่นเขาเลี้ยงได้เราก็ลองดูสักตั้งนี่เลี้ยงได้ไหม ก็เลี้ยงไปเลี้ยงมาจนทุกวันนี้ครับเกิดความรักครับผูกพันกับช้างช้างตัวใหญ่จริงใจน่ารักมากครับนิสัยน่ารักครับ จนทุกวันนี้ได้ลองเองเลี้ยงเอง รู้สึกว่าผูกพันกับ ช้าง เชือกนี้มากครับ นี่แม่กำไรน่ารักมากไม่ดุครับไม่ดุไม่ห่วงโลกเข้าได้เล่นได้ครับ แต่ เขาจะ ขี้ดื้อหน่อยยังไง คือบอกไม่ฟังครับ ใช่ไหมครับใช่ไหมคะ หนูขี้ดื้อเหมือนลูกใช่ไหม นะบอกอะไรไม่ฟังใช่ไหมลูก นะกำไรไหมมา เนี่ยครับ เจ้าของช้าง เป็นพ่อครูบาหารวัดป่าอาเจียงครับ เป็น ด็อกเตอร์ พระสมุหาร
อืม
เจ้าวาดวัดป่าอาเจียง <laughs> ก็ไปขออาหาร พอเท่าครับเป็นหมอช้างรุ่นสุดท้ายครับนี่ครับ อะไรไงถ่ายลง YouTube นึกไหม นี่ครับเป็น หมอช้างรุ่นสุดท้าย มองอายุเสน่ห์แล้วเป็นไง
ไปเลย
ไม่ลอยแล้ว
ฮะ
ตะลอยแล้วบ่
มันน่ะ
อายุม่วงละ ตะลอยแล้วเนาะ
เราว่าเราไป เลยแม่จะไปต่อเลยแล้ว
ครับนี่ก็หมอช้างรุ่นสุดท้ายอายุ น่าจะ100แล้วครับน่าจะ100 ปีครับ แกจะขยันมากว่างๆ แกจะเดินมาให้อาหารช้าง แกชอบช้างครับชอบช้างคนแต่ก่อนแกไปจับช้างในป่าครับนี่คือควานช้าง
ว่าจะตัดส่ง
ไอ้กระเต้านี่ไงก็เลยไอ้จีไอ้กระเต้า หาจีบอยไปสมอายองแต่เมียจะบอยไปก็ เปลี่ยนก็มอดอนจะช่วง บายๆให้เอจีเซงดะ
เออ
แกดะแกมอน
โอ้จะไม่มา
ครับแกแก่มากแล้วก็เดินเดินแล้วแกก็เวียนหัวครับ แต่แกไม่อยู่กับที่ครับแกจะเดินแข็งแรงครับ คนแก่ โบราณนี่แข็งแรงครับไม่มีโรคนะแกไม่มีโรค สมัยแกหนุ่มๆแกจับช้างป่า
ที่บุญ
เยอะครับ นี่คือ ตาทวดครับตาทวด ผมเรียกแกว่าตาทวด ครับแกเป็นหมอช้างรุ่นสุดท้ายแล้ว สายฝน สวัสดีค่ะสวัสดีตาทวดหน่อยเร็ว กินอย่างเดียวเลยดูดิไม่ต้องมาขอ นี่ ค่ะค่ะ ค่ะตาทวดเร็ว ดูตาครับดูตาดูตาจ้องอยากชวนเล่นหน่อยสิอยากชวนเล่นหน่อยสิ หมาน้อย แมงจีซอนน้อยบ่นี่ ทำอะไร ดูจะไปกวนทวดแล้ว
อืม
ขี้เล่นครับขี้เล่นอยากเล่น แต่ไม่สนมากเหมือนเจ้าไพวัน <laughs> สุดยอดครับเมื่อวานไปถ่าย โดนตีโทรศัพท์เกือบแตก <laughs> โอ้ตีแรงมากนึกว่าโทรศัพท์แตกซะแล้ว เกือบอดได้ถ่าย <laughs> โทรศัพท์นี่ก็ FC ใจดีมากครับซื้อให้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ที่เราได้ กล้องดีๆครับถ่ายให้แฟนคลับทุกท่านได้รับชม ต่อจากนี้ก็ ควาญต้นก็จะ กินข้าวเที่ยงเสร็จแล้ว ก็จะออกไปหาหญ้า เอามาไว้ให้แม่กำไรครับสายฝนครับ จะอยู่ บ้านไม่ได้ครับจะนอนอยู่บ้านไม่ได้เพราะเดี๋ยวหญ้าเดี๋ยวช้างอดหญ้าครับ ไปตามหมู่บ้านเขาไปหาซื้อต้นกล้วยครับต้นหญ้าที่เขาปลูกไว้ตามหลังห้องน้ำ นิดหน่อยก็ เจ้าละนิดหน่อยบางเจ้าก็ให้ฟรี บางเจ้าก็ต้องซื้อครับต้องวิ่งหาแบบนั้น ซื้อเป็นสวนใหญ่ก็ ขายแพงแพงมากครับ เมื่อวาน ทางจอมพระครับเขาให้เบอร์มา
แต่เป็ดเถ
เป็ดล่ะ
เออ
ก็ล่ะ
นี่จะ
โอ้จับเลยกล้อง
เออ
จะเอาละไว้
ฮะ
เนี่ยตะทองตู้หายเนาะฮอนไอ้มันเนาะอาจารย์เอ็ม
นาหอนาฮะ
ที่โบโบคือ
ไอ้เนี่ยบอก
เออ
เนี่ยอะไรอะไรที่
เนาะหาจะเอ็ม
แล้วหอในเนี่ยเถ
เนาะ อันนี้ไอ้ฟาลันเด้อนี่
กินกู ฮะ
ไอ้ฟาลันไอ้โบไอ้เอ็ม
ฟาลั่นบ่ ฟาเล่นนากีอะไรงี้
เขาให้ปืนแล้วนี่
แต่อันยันจานี้
Anh em mò mày
ฟาลั่นให้เอ็มมีอ่ะ
ta ê gì hay cười cha ư
เออทายอะไรกี่บ่พูดดู เดินคุยจาเงาะนึงเนาะ ฮัลโหลเออ ฝาลั่น
และอาเจียงคะแดงไงบ่อยบากลำที
โอน่า
ให้ปืนลงลงอานัด
ดี
เจียงคะแดงวะ
ดีเออดี
อาปาวาตาเจียงมองเอจู
ตีกันไอ้จู เอาล่ะการอาจารย์บ่
หมอ
มีการอาจารย์บ่
เตล่าหมอมือชื่อ หานังไทย
โอ้ยมึงปากเล่นให้หมอไหม
ให้ทายย่วงไหมทายออนเอฟซีนะแม่ย่วง
บ่ทานเอฟซีนั่นบ่
เออวันหยุดไงเนี่ย
มาเออตลาดกับบุญยิงโอ๊ย
เนาะ ครับรักสายฝนอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้เด็กหญิงสายฝนของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ